สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว ช่วงบ่าย3:30ของวันที่ 18 เมษายน 2567 การจราจรยังหนาแน่นพอสมควรเลย ขาลงเขาช่องตะโก บริเวณกล้องถ่ายอยู่นี่คือจุดตรวจหนองเสม็ดฝั่งอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยครับ มุ่งหน้าลงเขาช่องตะโกไปหาเขตอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว พี่น้องยังหลั่งไหลยังเข้ามาเติมรถเติมเต็มนะ ปริมาณรถยังหนาแน่นอยู่พอสมควรเจ้าหน้าที่ไม่ได้เปิดช่องจราจรพิเศษนะทุกคน ฉะนั้นทุกคนขอความร่วมมือขับรถพยายามเคารพกฎจราจร อย่าเปิดช่องจราจรพิเศษขึ้นมาเอง เพราะในเขาช่องตะโกมันมีแค่2เลน เลนหนึ่งลงเลนหนึ่งขึ้นบ่แม่นว่าลง2ช่องนะ เว้นแต่ว่าเจ้าหน้าที่จะมาระบายรถขาลงให้เปิด2ช่องจราจรเอาให้กำลังใจพี่น้องเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยเพจถนนไทยแลนด์จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะไปจนฮอดค่ำมูลท่านผู้ชม